สอง อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ อาหารการกินนะครับ มีธุระอยู่แล้วที่จะเดินทางไปยังเชียงราย ก็เลยถือกล้อง Action Cam ไปด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ไปเดินตลาดนะครับ ตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะครับ หรือว่ากาดหลวงของเชียงราย ซึ่ง เอ่ออยู่ในตัวเมืองนั่นแหละนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเดิน เลือกซื้อ วัตถุดิบนะครับ ไปกับคุณน้านะครับ เพราะว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณน้าก็จะทำ เอ่ออาหารเมือง สิบเอ็ด เมนูนะฮะ ที่จะรับประทานกันระหว่างญาติ ก็ถือโอกาสเป็นการเดินทัวร์ ตลาด กาดหลวงไปด้วยนะครับ ก็มีหลายๆเมนูที่หายาก หลายๆวัตถุดิบที่หาในกรุงเทพไม่ได้นะครับ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำอาหาร ซึ่งก็เป็นรายการอาหารเหนือที่ ส่วนใหญ่จะทำกันกินกันที่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไปหาซื้อกินได้ที่ไหนนะครับ สำหรับ เอ่อ Food for the Soul นะฮะ รายการนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร ถึงแม้ว่าจะชื่อว่า Food for the Soul แต่ผมเชื่อว่าประสาทสัมผัสของเราไม่ว่าจะเป็นตา หู ลิ้นนะครับ หรือว่าจมูก ถือว่าเป็น เอ่อ เอ่อ เป็นโซลของเราทั้งสิ้น แล้วก็การที่จะทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันรู้สึกได้ fulfill ได้เติมเต็มนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นรายการ กินนะครับ เที่ยวนะครับ จะ ไปเที่ยวก็จะพาไปด้วยนะครับ ก็ เชิญติดตามนะครับสำหรับ อี พี แรกนะครับ คือ อี พี ของการลุยกาดหลวงเชียงราย เพื่อ ไปทำข้าวมื้อตอนของวันพุธนะครับ ขอเชิญชมนะครับ ส่วนที่ผมชอบมากๆของแคปนะฮะ ก็คือความกว้างขวางของพื้นที่ในห้องโดยสารนะครับ ซึ่ง ก็มีความโปร่งแล้วก็ สิ่งที่ชอบอีกอันนึงก็คือ partition ที่กั้นนะครับ ระหว่าง ผู้คนขับนะฮะ กับ ช่วงของห้องโดยสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปกันครอบครัวจะไป เอ่อหรือไปกับเพื่อนหรือนั่งคนเดียวนะครับ มันจะมีความเป็นส่วนตัวในการที่เราจะสามารถคุยหรือทำอะไรก็ได้ที่สำคัญก็คือว่าในช่วงนี้ เป็นช่วงของโควิดใช่ไหมฮะก็เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ่อมันจะมีการ คอนทามิเนตนะครับหรือการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ สิ่งที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม เอ่อ เอ่อให้ความสะดวกสบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเอากระจกขึ้นลงนะครับ การปรับระดับของความเย็นของพัดลมแอร์นะฮะหรือการติดต่อสื่อสารกับคนขับเราสามารถกดปุ่มนี้ได้ปุ๊บเราเราสามารถมีอินเตอร์คอมคุยกับคนขับรถได้นะครับ ไฟแสงสว่างนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของล็อกล็อกประตูนะฮะ อันนี้ก็เอ่อเป็นประตูที่มีที่นั่ง นะครับ ทั้งหมดสี่ที่และเป็นที่นั่งที่พับได้ส่วนสัมภาระก็เอาไว้ข้างหน้าของกับคนขับนะฮะจริงๆแล้วถึงเวลาเนี่ย ถ้ามากัน เอ่อหลายๆคนและเป็นกระเป๋าใหญ่เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงในการที่จะเอาของขึ้นอาจจะต้องเอากระเป๋าวางไว้ภายในตัวรถนะครับ นี่ตอนนี้เวลาเอ่อ ตีห้าสามสิบห้าซึ่งพยายามที่จะรีวิว เอ่อแล้วก็ถ่ายให้เห็นทุก เอ่อ ทุกส่วนของรถนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่เรามาอยู่ที่กาด เขาเรียกว่ากาดหลวงนะฮะเป็นตลาด เทศบาลของเชียงราย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ซื้อของพื้นเมืองเลยนะครับ เพื่อที่จะ ไปทำอาหารเย็นอาหารกลางวันกินพรุ่งนี้ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเป็น อาหาร พื้นเมืองของคน เชียงรายโดยแท้จริงนะฮะเป็นโฮมเมดนะครับอันนี้เอาไปทำอะไรฮะพี่อ๋อย
สองค่ะ สะเดาน้ำปลาหวาน
อ๋อสะเดาน้ำปลาหวาน
ก็สามแล้วจ้ะนะ เออจากมัสแดง สามสิบบาท
บรรยากาศของ กาดหลวง หรือชื่อจริงเป็นกาดตลาดเทศบาลของเชียงรายนะครับ
กินแบบว่ามันคงสักหน่อยก่ออย่างเนาะ
อันนี้เอาทำยำส้มโอใช่ไหมครับ
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้
<laughs> พรุ่งนี้อ๋อ
เออ
<laughs>
เออโอ้ย
ใช้ได้
ได้อยู่ได้ได้
ใช้ได้อยู่
อืม อมอมเออเออ
เทสนิดนึงมันต้องมันต้องไม่เปรี้ยวเหรอหรือมันต้องเปรี้ยว
อ่ะมัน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 ต้องเปรี้ยวมากกว่าหวานไงแต่จะมันใช้ได้
อ๋อ
ได้ละได้ละ
มันลำ
เอ่อยำยำส้มโอนะครับอันนี้จะต้องใช้ส้มโอที่เปรี้ยวมากกว่าหวาน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเป็นรายการอาหารที่มีคน request สำหรับพรุ่งนี้ตอนเที่ยงแกงอันนี้อะไรฮะหอยขมเหรอฮะ
หอยขม
อ๋อหอยขมแกงหอย
แกงหอย
อันนี้ยำหน่อพรุ่งนี้จะมียำหน่อเป็นเมนูด้วยจานละยี่สิบหนึ่งจานมีกี่อัน
สี่อันก็
สี่อันอ๋อ
โอ้อันละห้าบาทเลยอะ
นี่คือหน่อไร่แล้วมีหน่ออะไรอีกฮะปกติ
โอ้ย
หลายอย่างหลายหน่อมาก
แล้วแล้วอย่างมีหน่อไร่
นอไข่หวานเนาะ
หมกหน่อหน่อไม้ไผ่หวาน
อ๋อ
หน่อ
ฟาง
หน่อฟาง
อ๋ออ๋อ
อืม
ร้านเมื่อกี้ขายแกงหอยขมด้วยโคตรน่ากินจะเห็นว่าเนี่ยเขาขายกัน
นัวนัวเลือก
แกงกระด้าง <laughs> แล้วปิวเลือกยังไงอะครับเลือกอ่อนต้องต้องดูยังไงอะฮะ
เออได้ได้ เลือกเลือกเหรอคะ
เวลาเลือกตะไคร้
เลือกเลือกเลือกเนี่ยมันมันต้องหัวใหญ่หน่อยแล้วมันจะสด
ใช่ อ๋อ
นะฮะ
อ๋อหัวใหญ่
หัวใหญ่และสดเอา
อันนี้เอาไปใส่อะไรครับใส่
เอาเอาไปใส่ยำส้มโอ
ยำส้มโอ
อ่า
นี่ผักอะไรผักปัง
ปัง ผักเออผักปังเนี่ย น้องใบบ่มีก็ผักปังน่ะ ขอบแล้ว นี่ก็นี่ก็
ผักนี่หากรุงเทพไม่มีขาย เอาไปเอาไปแกง อันนี้คือ
จะกินกินไอ้เขาเรียกตูน
ตูน
ตูนเออเอาเอาไปกินกับไอ้ยำส้มโอเออแล้วก็จะทำแกงแกงเขาเรียกแกงสะแล
เออแกงสแล
เออ เออเออ ซึ่ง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 มันมันจะเป็นช่วงหน้านี้ซึ่งมุดตะไดเนาะ
สามสิบห้าเอาไปเช้า
แย่แย่กว่าไอ้นี่ก็อร่อยนะ
นี่ผักอะไรอะครับ
อ่ะรักสีเกียวไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้ผักผักผักเลือดเออผักเลือดแกงผักเลือดไง
อ๋อ ผักเลือดอ๋อ เออเป็นผักที่ไม่ค่อยได้เห็นในกรุงเทพนะครับอันนี้ก็ถึงไงคือบอกว่าตลาดเชียงรายเนี่ยมันมีความ มันมีความยูนิค ของกับข้าวไปเลยพี่ อันนี้คือเสน่ห์มากของเชียงรายที่ผมมาเดินประจำเลย
เนี่ยก็ปิ้งก็ปิ้งจะดัก
ข้าวงาปิ้ง
กำลังเอาใบตองให้
อ๋อ
เดี๋ยวปิ้งเสร็จแล้วไม่มีใบตองใส่ค่ะยาย
อ๋อใจใจ
โอเคนี่นี่แยกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะถ้าเวลาแกะออกมามันก็จะเป็น
อันนี้เป็น เป็นแบบนั้นอ่าอ่า โอเคปิ้งใช้เวลากี่นาทีนะ
จ้ะ
สองนาทีสามนาทีค่ะ
สองนาทีสามนาที
มันต้องปักน้องมันจะได้บัลลับเดี๋ยวบัลลับ เอาเอากี่อันบอยจะเอากี่อัน
ไปลองอันเดียวก็พอครับ
เอาอันเดียวเอา เนี่ยถ้าถ้าคนถ้าถ้าถ้าเป็นคนเมืองสมัยก่อนนะคนเก่าคนแก่เขาจะชอบมาแล้วมันจะมีช่วงหน้านี้แต่ข้อสำคัญคือว่าเดี๋ยวนี้เชียงรายนะไอ้ไอ้ไอ้งามันจะไม่มีมันต้องไปเอาของพม่า
นะฮะ เออ อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะปลูกไอ้ต้นต้นไอ้เขาจะปลูกต้นงานี่ในในไร่นาแต่เดี๋ยวนี้
ครับครับ
มันมันเป็นงาไอ้นาแบบอะไรนะใช้ใช้ ไอ้นั่นน่ะ ไถอะไถว่าเป็นเป็นรถเออ
ปลูก ปลูกบนดอย
ปลูกบนดอย
เออแล้วไปปลูกบนดอย
แต่ก่อนต้องเกี่ยวเอา
เออ
เขาเกี่ยวเอา
เกี่ยวแล้วก็มาตีเหมือนข้าวเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้คืออะไรอันนี้น้ำตาลน้ำตาลแดง
นี่คือไส้ข้างในมันค่ะพี่
อ๋อไส้ข้างใน
น้ำ อ้อย
น้ำอ้อยเขาเรียกน้ำอ้อย
เป็นน้ำอ้อยเดี๋ยวทำมาเป็นผงเป็น
เออเออทำแบบสมัยใหม่แต่ว่าถ้าเป็นที่ที่ของบัวดมนะเขา
ใช่
ครับ
จะเป็นอันอันอันเล็กๆเล็กๆสีดำ
อ๋ออ๋อ
อันนั้นงาตำอ้อย
เอองาตำอ้อย
เออเออเออ
เขาเรียกงาตำอ้อย
ถ้ามันใกล้สุกแล้วมันก็จะ
มันอ๋อมันจะนิ่ม
เนี่ยเนี่ยมันจะนิ่มอย่างนี้
มันจะนิ่มนะ
เพราะมันมาแข็งเนาะ
ค่ะเพราะว่าข้าวเหนียวมัน
อืม
มันข้าวเหนียว
ถ้าไม่ร้อนมันก็จะแข็งแต่ถ้าอุ่นร้อนมันก็จะนิ่มเหมือนเดิม
เออโอเค
ค่ะ
<laughs>
แล้วมันจะได้กินช่วงเนี้ยช่วงที่มันมี
ช่วงช่วงที่หน้าหนาว
หน้าหนาวหลังจากนั้นไม่มีได้กินละบอย
ถ้าไม่ใช่
นี่ถ้ามัน ถ้ามันเริ่มสุกแล้วมันก็จะนิ่มนะครับมัน
มันจะพอง
นิ่มอ่ะมันจะนิ่มนิ่ม
จะนิ่มมันจะนิ่ม
ที่แบบนี้
ผมจะลองชิมนะฮะก็เรียกว่าข้าวงาปิ้ง
เออ
ข้าวงาปิ้ง
ได้อุ่นอุ่น
นะครับ
ไอ
นี่เราใส่ปิ้งเสร็จแล้วใส่ใบตองงี้
สูตรดั้งเดิม
เออเอาใส่ไป
คนจะเป็นของไทยลื้ออะค่ะ
อ่า ใส่หรือ
เหมือนข้าวแรมฟืน เอาหวานไหมคะยายพอดี
แล้วแล้วบอยเอาแบบ
ไม่หวานมากครับเอาไม่หวานมาก
โอเค
โอเคอ่าใส่แค่นั้น แล้วก็
ถ้าหวานก็ใส่เยอะๆค่ะ
อ่า
ในนี้จะมีน้ำอ้อยกับงาขาวค่ะ
อ้อยกับงา
แล้วก็งางาตัวเนี้ยค่ะป่น
จะชิมตอนนี้ก็ได้บอย <laughs> มันอุ่นๆร้อนๆมันจะอร่อย
อ่า
ใช่ ร้อนๆอร่อย เย็นแล้วแข็ง
<laughs>
เย็นแล้วแข็ง
<laughs>
เย็นแล้วมันจะแข็ง
บอยไปงี้นะ
อ่าขอบคุณมากครับ
แล้วก็ปอกลงมาด้วย
ครับ ครับ
สิบสาม
แล้วก็
อ่าวิธี
บาทเจ้า
สับตองไปเรื่อย
กินก็ปอกลงมาจะลองชิมข้าวงานะครับร้อนร้อน เดี๋ยว แป๊บนึง ดูที่จะอร่อยไหม อืม อืมอร่อย หวานด้วยครับแล้วก็นิ่มด้วยแล้วก็มีความหนืดเหมือนโมจิเลย อร่อยจริงๆอันนี้กบ
นี่มารู้น้อง
กบโลละร้อยห้าสิบนะฮะอ่าอันนี้คือกบ
เออเออ จะมาเอาหรือไปเลย
ไก่เมือง
เอาผักดองกันเหมาะ อ่าผักดอง
กระดูกหมู
กบไก่เมืองผักชีฝรั่งเหรอฮะ
เอาต้มไปละ
อ่าเอาใส่ส้มไอ้
ฝรั่ง
เอา
ตับส้มโออ่ะ
ยำส้มโอเหมือนเดิมเหมือนกัน นี่ลูกอะไรอะครับพี่อ๋อย
ไอ้ไอ้ทโยเต้อ่ะ เขาเรียกเขาเรียกอะไรอย่าง
อ๋อมะระใช่ไหมฮะเขาเรียกว่า
มะละหวาน
มัน
อืม
เออทำแล้วแล้ว แล้วมันจะ
นี่ปลานิลป่ะ
เอาปลานิลค่ะ เนาะ
ยังสดอยู่เลยนะครับไม่ตายเลย
ถ้าสดสดกำลังสดสดเนี่ยใส่ยำหน่อ
เก็บบ่ต้องเอาออก
เอาใส่ยำหน่อ
อ่าเอาใส่ยำหน่อ
อ่าครับสดๆเลยนะฮะ
ฮะฮะ
ใส่นี่คือสับสับสับแล้วก็ใส่เหรอฮะเดี๋ยวใส่เป็นชิ้นชิ้น ปิ้งปิ้งก่อน
ปิ้งแล้วเอาเนื้อมันมาตำกับพริก
ปิ้งแล้วเอาเนื้อมาตำกับพริกโอเค
เอาปุ่นขิงอ่อนเนี่ย
ฆ่ากัน สดๆเลย แล้วก็เนี่ยปลามันสดมากยังหายใจอยู่เลย ปลางาบปลางาบ
อืม
ถ้านางฟ้าขาวมันสีขาวแล้วก็เนื้อมันจะบาง
อ๋อ
เนื้อจะบางไม่อร่อย
เจ้า
ไม่อร่อยอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้เนื้อมันจะหนาคล้ายๆเห็ดหูถ่าน แต่มันจะ
อ๋อ
เนื้อเนื้อมันจะหนา
น้องใบขิงน้องมีเหรอ
อืม
ใบขิงหน้านี่มีแล้วเจ้า
เขาเรียกว่ายอดกรอบเหรอครับ
เออกอกต้นมะกอกไง
ต้นมะกอก
เออเนี่ยกินกับลาบอร่อย
อ๋ออันนี้อะไรฮะอันนี้
แกงกบ
แกงกบอ๋อยำกบกินกบไม่เป็น
อืม เออ
แล้วอันนี้ฮะอันนี้คืออะไรอันนี้
อันนี้แกงหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองอ๋อ
แกงหน่อไม้สด
น้องไม่สด
หน่อไม้สด
นี่ตามขนม
ตำขนุนตำขนุน
ต้มยำขาหมู
อ๋อ โอเค
ใช่อันนี้ต้มยำใช่ไหม
ไม่ได้จะกินแกง
ถ้ามันจะมีความเป็นชาวบ้านมากๆเลยแล้วก็เรารู้ผมรู้สึกว่า
เราจะได้ใบขิงยังไม่ใส่เนาะ
ดีกว่าไปซื้อ ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมันมีความความ เป็นตลาดที่ที่แบบติดดินเป็นมีความยังเป็น local อยู่นะฮะอันนี้คือเดินสนุก